สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาที่ True Stadium นะครับ ดูเกม Super Big Match ของฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดตัดสินแชมป์นะครับ แบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโถครับ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทีมอันดับสองของตารางนะครับตามหลังจากฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิบสองแต้มนะครับบุรีรัมย์ยี่สิบสี่เกมมีหกสิบสี่แต้มนะครับ
มือสีเป่านวิดเริ่ม battle ครับบอลของเจ้าบ้านออกก่อนครับ แฟนบอลคึกคักพอสมควรนะครับ ไม่น้อยนะครับฝั่ง อาจารย์ตรงข้ามนะครับโซน E ก็ค่อนข้างหนาตา เจอทั้งความใหญ่ความเร็วนะครับ ไล่ตรงกลางมาครับพีรดลเอ้าให้ตรงนี้ไม่ดีครับโสตวัฒน์ยังถือก็เอ้ามงนี่เบาครับสุภชัยช่วยขึ้นมาเล็งไม่มีใครเข้าขอใส่ไกลโอ้โหดึงศูนย์ไปเลยครับโอ้โหนี่ยิงดีจริงครับขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้ โห โอ้โหนี่ยิงแบบสุดๆเลยครับลูกนี้ของสุภชัยใจเด็ดสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูครับนี่พลาดเองครับนี่มงแล้วกลายไปว่าไอ้เข้าทางสุภชัยวิ่งทำทางให้นะครับเปิดช่องแล้วดูยิงครับโอ้โหคือตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้วเพราะว่าดูบุย่าเองก็ พาสองเกมรับของทางแบงคอกไปด้วยครับแล้วว่างโล่งจัดๆโอ้โหแต่โล่งแบบนี้เนี่ยความยอดเยี่ยมคือ ยิงได้แบบ สุดๆครับ
โอ้โห
วางเท้าโอ้โหใครไปรับครับแบบนี้
อือ
ประตูที่สิบห้าของเขาครับในฤดูกาลนี้ก็ขยับตัวเลขในการนำดาวซัลโวต่อไปอีกหนึ่งลูกครับสุภชัย
เปลี่ยนบอลยาวครับวันเดอร์แปะให้เอาน้ำหนักเข้าทางของวันชัยดึงจังหวะแล้วยกยิงโอ้โห
โอ้โห
แม่เหมือนบอลจะ น่าจะผ่านไม่ปากประตูเหมือนกันแต่ว่าดิออนคูสก็สกัดไว้ก่อนครับแต่ได้ลุ้นครับธิติพันธ์เลี้ยงลายรออยู่นะครับฝากเข้ากลางมาวันเดอร์
โอ้โห
วันเดอร์สับเข้าในแน่นแล้วครับเปิดตักมานิติพงษ์ถึงครับโอ้โหเลือกขวดเลยครับเสาแรกตรงนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้โหที่
จะกดและหาจังหวะจบได้ไหมครับแบงคอกโปเก้าเปิดมาบิชแลเอาไปเข้าทางธิติพันธ์เล่งยิงโอ้โหยิงออกครับโอ้โหช็อตนี้คือช็อตใหญ่ของทางแบงคอกแต่ว่าทำไม่ได้เองครับ โอริกิให้สัสลัก เจอบีบมาครับเตะสาดยาวเข้าไปก่อน บอลมาถึงวันชัย มงมาให้เบรลทอมเบีย
อืม
โอ้ยบีบมาคืนอย่างนี้สุภชัยเลือกแล้วยกมาไม่น่าเหลือแล้วครับวันนี้สองศูนย์โอ้ผิดพลาดกันง่ายๆนี้ครับ
โอ้โห พลาดล้วนๆเลยครับโอ้โหนาทีที่สามสิบสามครับสุภชัยใจเด็ดดริบเบิลประตูที่สองของตัวเองแล้วนะครับโอ้ ยิงลูกแรกจะเพิ่มความมั่นใจได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ เปิดตรงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้ล้ำอะไรอยู่แล้วนะครับผู้เล่นของบุรีรัมย์ปล่อยบอลตกแล้ว จับของทอมเบียร์แปรพลาดนะครับโอ้โหแล้วสุภชัยเองเนี่ยเหมือนจะยืนดักรอด้วยนะครับ อ่านว่าทอมเบียร์น่าจะจ่ายเนี่ยครับพอจ่ายมาเนี่ย โอ้วิ่งตัดหน้าเลยครับและยกข้ามแบบเหนือชั้นจริงๆครับ นี่ก็จะได้ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันนะครับ
ไม่งั้นก็โอกาสกลับเข้าสู่เกมนี่เวลาก็เดินค่อนข้างเร็วครับตรงนี้ เราสู่นาทีสามสิบห้าแล้วของครึ่งแรก ปกเก้า ออกมาที่นิติพงศ์บอลตกจับตรงนี้เอาอ้อมมาทศลักษณ์เอาถึงครับเลือกให้เขาตรงนี้ชาร์จสกัดอ้าวแล้วตรงนี้มาพลาดไปครับพัฒนากรทำให้บียูก็ได้ประตูคืนเหมือนกันครับ
ตรงนั้นเองก็ แหมนิติพงศ์ต้องชมเหมือนกันนะครับ ดูอีกทีครับ ไม่ล้ำหน้านะครับ เปิดยกมาแล้วดูนิติพงศ์ครับ จับแล้วเนี่ยบอลโหมาเข้าเหลี่ยมเฉยเลยครับเปิดกลับมาโอ้โหไม่มีทางเลือกอื่นครับรัตนากรเพราะว่า เขาเองก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายที่ต้องพยายามให้ถึงบอลให้ให้เร็วกว่าครับ แต่พอว่าถึงเร็วกว่าแต่จังหวะบอลเนี่ย พยายามจะสกัดให้ไปเสาไกลครับ
ไปโดนโดนฝ่าเท้าครับ
ใช่ครับ
ปกเกล้า ถึงขยายออกข้างมาเปิดพื้นที่รอครับวันเดอร์พักตรงนี้ มีสุรัตน์มาแล้วเลือกเปิดเข้ามาสะบัดโป้งตรงนี้โอ้โหตรงตัวของศิวรัตน์นะครับรับ ห่างตัวนึงแต่ว่ายังได้ครับ บอลทุ่มมาสุรก้าเป็นผ่านมาเข้าทางวันเดอร์วันเดอร์ตัดเข้าในวันเดอร์ตักมามามูดมงชงแล้วได้จิ้มตรงนี้โอ้โหไม่ได้ครับโอ้ช็อตสำคัญเลยครับตรงนี้จิ้มของทางธิติพันธ์แล้วน่าจะโดนมือของศิวรักษ์ครับ
โอ้ โห โอ้โห โอ้ทำกันสวยมากนะครับมงแล้ว อื้อหือ
วันเดอร์เจาะมาต่อออกขวามาเอายังได้ครับกลายเป็นดีครับบอลมาเข้าทางหลบโอ้หลบอีกทีนึงยังไปต่อครับวันเดอร์แกะมาคนเดียวออกขวาบอลของมามูดผ่านเข้ามาชาร์จเอ้าโอ้โหกลับเข้าสู่เกม
โอ้ โห
สองสอง ครับได้ประตูจนได้จากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
โอ้เอาจนได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเท่ากันนะครับดูครับ วันเดอร์ให้มาตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำนะครับมามดแล้ว เปิดมาเนี่ยครับโอ้โหธิติพันธ์อยู่ข้างหลังแล้วก็วิ่งอ้อมกลับมา ถือว่าสมบูรณ์แบบ perfect เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับจังหวะของธิติพันธ์
โอ้โหแต่ช็อตแรกเนี่ยต้องชมต้องใช้คำว่าเป็นความดื้อของทางวันเดอร์นะครับแต่วันเดอร์จนได้ดีครับเพราะหลุดมา สามสี่ คนคือแกะมาคนเดียวเลยครับ
โมเมนตัมของเกมมาด้วย
เปิดเข้ามาตรงนี้โบกเอาเช็ดมาเข้าทางแล้วซัดตรงนี้เอาปัดชนคานไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งโอ้ตรงนี้เซฟของศิวรักษ์อีกแล้วครับ
เอ้า โอ้โห ต้องโอ้โห man of the match แน่ๆครับดูจังหวะ ยิงจ่อจอครับโอ้โหคือเหมือนจะอ่านขยับไปด้วยนิดนึงก่อนด้วยนะครับศิวรักษ์
โอ้โห
โอ้ปัดมือเดียวเซฟแบบมหัศจรรย์จริงๆตรงนี้
อือหือ
เนี่ยครับโอ้โห
ทิติพันธ์ เปิดเข้ามาโอ้เอ้าตรงนี้สามสองครับโอ้โหแล้วเป็นวิลเลนโมต้าครับโอ้โหไปอีกกีฬานึงเลยครับตรงนี้
โอ้โห เกมอ่ะดูครับ เปิดมาแล้วโอ้โหใช่ครับวิ่งเข้ามาโฉบถึงก่อน
โอ้โหสับแรก
พีระดลตรงนั้นนะครับ โอ้โหแล้วเช็ดได้แบบสุดๆเลยครับ
โอ้โห
ธิติพันธ์วันนี้อีกหนึ่งคนที่โอ้ได้แอสซิสต์ด้วยครับ อือหือแล้วก็ เนี่ยครับโอ้โห
โอ้โหศิรักษ์ก็ยังเกือบจะทันอีกนะครับ
โอ้โห
แต่ตรงนี้มันแรงจริงครับ
โอ้โหดูครับ
อืม ดิออนครูส ทิ้งบอลยาวไปวัดข้างบนครับโบนิกิโมงให้ดูบูย่าพักต่อดูบูย่า ขวาเติมขึ้นมาครับนฤบดินทร์จังหวะบอลห้าสิบ ห้าสิบยังปั๊มเอาตัวรอดมาได้นฤบดินทร์เปิดตักเข้ามาเลยแปะตรงนี้เอาเข้าทางเขาสิอัดมาเอาไปเลยครับนี่สามสาม
โอ้โห โอ
โอ้โหนี่ครั้บพลาดทีเดียวไม่ได้ครับ
ดูอีกทีครับจังหวะยกมาเนี่ยหม่งไม่โดนนะครับแล้วมาเข้าทางคาวสิทธิ์อยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้คนเดียวเลยครับโล่งๆเริ่มจากนฤบดินทร์นะครับ เนี่ยครับโอ้โห คือหม่งไม่ไม่โดนของเอเวอร์ตันเนี่ยกลายเป็นว่าบอลมาเข้าทางคาวสิทธิ์ มีสิทธิ์จะลุ้นถึงประตูชัยทันทีเหมือนกันนะครับฝั่งของบุรีรัมย์
สายของธีรทรเปิดมุดเข้ามามงต้องรอบอลสองครับสุภชัยเก็บไหลเพียโดนอัดตรงนี้โอ้โหยังติดบล็อกและรุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ตัดได้เพียโดนจะตามตัดยังไม่อยู่รุ่งรัตน์ทิ่มช่องนี้ไปถึงปกเก้าครับเติมกันสี่ต่อสี่ครับ ลุยขึ้นมาปกเก้าปกเก้าหยุดบอลให้ต่อถึงพีรพัฒน์ตวัดกับปาร์ตี้ตรงนี้เอ้าชนเสาเข้าโอ้โหสี่สามครับเอาจนได้ครับแบงคอก
โอ้โหแล้วคนเดิมเลยครับโอ้ยเลนโมต้าโอ้นี่ ดูอีกทีครับปกเก้าแล้วให้พีรพัฒน์นี่ขอบอลเลยครับ เปิดไม่ออกด้วยครับแล้วเปลี่ยนทางบอลของวิลลี่โมต้าสุดๆเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โหแต่ละลูกที่ยิงวันนี้เนี่ยเทคนิคยอดเยี่ยมจริงๆครับวิลลี่โมต้าประตูที่สองเขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ยิงดูเช็ดแล้วผ่านตัวเดียนคู
โอ้โห โอ้โห มุมนี้คือ คือถ้าไม่บางมุมนี้คือมันไม่ผ่านดิออนคูสิครับมันพอดีหมดเลยครับ
อ๋อครับ
อ่าไปเลยครับซีเกมครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
โอ้
ยิงทีเดียวเลยไหมครับหรือว่าจะเปลี่ยนจุดยังไงซ้ายของธีรทรเลือกปั่นติดกำแพงบอลสองหัวอีกทีหนึ่งปิ้นเข้ามาแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับโอ้เป็นแบงค็อกยูไนเต็ดทำได้ครับเปิดบ้านเก็บสามคะแนนครับ
โอ้โหแล้วก็ อ่าต้องบอกว่าหยุดสถิติการไม่แพ้ใครของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในลีกไว้ที่ยี่สิบสี่เกมครับ